ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็เพิ่งมาจากเขาครับ เพิ่งไปเทสพเนียดบ่วงมาครับ นกต่อก็ ถือว่าเล่นดีครับ ไม่ได้เล่นนานนะครับ นกต่อตัวนี้ครับ นี่ครับ อยู่บนกรงนี่ครับ นี่ครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วครับ ล้างสนามมานานครับ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวก็จะพาไปดูเด็กหน่อยครับเพิ่งเกิดใหม่ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเด็กหน่อยมันเป็นยังไงมั่งแล้วครับ มันจะแข็งแรงดีไหม ก็ฟักออกมาแล้วครับ สองตัวครับ ตายสามตัวครับ มือปืนแม่ใหม่ครับ มันเหยียบครับ ไข่ใหม่แล้วครับ แม่นี่ครับ แม่อีกแม่นึงก็สายวิ่งไข่ใหม่แล้วครับ นี่ครับ แม่ไข่ใหม่เรียบร้อยแล้วครับ สองใบเรียบร้อยแล้วครับ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าลูกนกเกิดจะแข็งแรงดีไหมครับ นี่ครับ เรามาดูคอกแรกกันเลยครับ มือปืนก็กกอยู่ครับ ลูกออกมาประมาณ นี่ครับ ตัวนี้โทนครับ ตัวนี้ตายตัวหนึ่งครับ เพราะว่ามือปืนแม่ใหม่ครับ รอบหน้าน่าจะเป็นงานดีกว่านี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูครับ เด็กน้อยครับ เด็กน้อย เด็กน้อยอายุประมาณ เกือบอาทิตย์แล้วครับ มาดูหน่อย อืม ดูซะด้วย นี่ครับ แม่ใหม่ครับ แม่ใหม่ ขอดูหน่อย โอ้ อืม นี่ครับ เด็กน้อยของผมครับ นี่ครับ เด็กน้อยครับ ก็ถือว่ามือปืนก็ทำหน้าที่ได้ดีอยู่ครับ นี่ครับ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ป้อนเต็มเหนียงดีครับ นี่ครับ เด็กน้อยครับ โทนอีกแล้วครับ คอกเนี่ยครับ มันตายครับ มือปืนแม่ใหม่ครับ มันเหยียบครับ เดี๋ยวเอาคืนเขาก่อนครับ เดี๋ยวเราจะใส่ปลอกขาครับ ตอนนู่นแล้วครับ อายุได้จักหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปลอกขาครับ นี่ครับ ให้มือปืนกลับคืนครับ นี่ครับ โอ้ตีใหญ่เถอะเหรอ เดี๋ยวโดนลูกขี่คอเขาอ๋อไอ้คนคุก นี่ครับ ก็เอาคืนมือปืนแล้วครับ นี่ครับ มือปืนเขาเรียกสายสายดำหรือสายอะไรผมไม่รู้ครับ คนดำครับ <laughs> มือปืนสายอีสานครับผมว่า ไม่ใช่สายคนดำคนแดงครับ มีหลายสีครับมือปืนครับ อันนี้เป็นสีดำๆครับ สงสัยจะเป็นนกสายอีสานครับ <laughs> เพราะอยู่โคราชครับ นี่ครับอีกรังหนึ่งครับ ผมเอาไว้ง่ายๆเลยครับนี่ นี่ฟักอยู่ครับ นี่ครับ ผมให้อยู่แบบง่ายๆครับ นอกจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ เดี๋ยวขออนุญาตครับ ดูก่อนครับว่า ซิมีบอ เบิ่งแน่เบิ่งแน่บักละ นี่ครับ นี่ก็มีเหมือนกันครับ ฟักแล้ว นี่ดูครั้งแรกเลยนะครับ จากเห็นเปลือกไข่ที่กระเทาะ นี่ นี่ก็ลูกโทนครับ นี่ก็ลูกโทนครับ เรามาสำรวจมือปืนว่าจะเลี้ยงดีแค่ไหนครับ นี่ครับอู้ ตัวใหญ่ตัวงามดีครับ นี่ครับ อู้ ป่อนคักป่อนแม่นครับ ดูครับเหนียง โอ้ใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาคืนเขาครับ ก็ เป็นเปื่อนหน่อยผมก็เพิ่งตัดไม้ครับเพิ่งหยุดกินข้าวครับ นี่ครับ คืนเขาครับ มือปืนครับ เอาเอา คืนลูกให้เขาครับ นี่แหละครับ ก็ถือว่าทำหน้าที่ ได้ดีครับ ตัวนี้ตัวผู้ครับ เดี๋ยวไปหาตัวเมียมาใส่ที่ร้านขาย นกเขาครับ ร้านขายนกเขาแขกในตลาดเยอะแยะครับ บ้านผมนกเขาแขกครับ มันเป็นร้านขายครับ นี่ก็ยังฟักอยู่ครับ นู่นครับอีกมือปืนอีกตัวหนึ่งครับ ก็ นู่นครับก็ยังฟักอยู่ครับ อยู่ในรังนู่นครับ ยังไม่ออกครับ น่าจะออกเร็วๆนี่แหละครับ เพราะว่า ตอนผมส่องไฟดูวันนั้นเลือดในไข่มันเดินเยอะแล้วครับ มันดำแล้วครับ เดี๋ยวก็ฟักครับ นี่ครับ อีกแม่หนึ่งผมเอาไปไข่ให้มือปืนตัว ข้างบนฟักครับ ที่ว่ายังไม่ฟักข้างบนสุดนี่ครับ ไข่อีกแล้วครับ นี่ครับโกกอีกแล้วครับ นี่พ่อสายวิ่งฝุ่นกระจายครับ อันนี้ครับ อีกสี่กงอยู่หลังบ้านครับ ไม่อยากเดินไปรบกวนเขาครับ เขาเพิ่งเริ่มจับคู่กำลังจะไข่ครับ นี่ครับ ตัวนี้สายวิ่งเลยครับ ตัวนี้ แต่แม่เป็นสายไทยครับ ตัวนี้ ไม่ใช่มาเลครับพ่อมาเลนี่ครับพ่อครับ พ่อเป็นมาเลสายวิ่งครับนี่ครับ นี่ครับ ผสมได้หลายข้อแล้วครับ ชุดนี้ครับ ก็แบ่งไป หมดแล้วครับ ผีมันพวกหน่อยๆครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอบบุญขอบคุณที่รับชมครับเฮงๆรวยๆครับฝนก็จะตกอีกแล้วครับ